สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ผมมีคลิปดีๆมานำเสนอนะครับผมวิธีการ เช็คทุ่นไดชาร์จรถยนต์นะครับผม อย่างแรกเราหาแหล่งจ่ายไฟ 12 โวลต์นะครับ บวกกับลบนะครับเพื่อทำการเคลียร์นะครับ ถ้ามัน เป็นประกายก็แสดงว่าใช้ได้ครับ แบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้ครับแต่ถ้าเคลียร์แล้วไม่มีประกาย ไม่มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นก็แสดงว่าทุ่นขาดครับผม ก็เขี่ยไปถ้าประกายแรงๆก็แสดงว่า ใช้ได้ครับผม ก็พยายามเขี่ยเช็คดูดีๆครับ เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างถ้าเรา เขี่ยเช็คดูไม่ดีบางที มันอาจจะเป็นที่ทุ่นก็ได้ครับเพราะว่าทุ่นมัน บางทีมันเช็คได้2กรณีมันเช็คทุ่นขาดกับทุ่นช็อตครับผม ถ้าทุ่นช็อตก็ จะอีกแบบหนึ่งครับ จะมีประกายอยู่ครับ แต่ ประกายมันน้อยครับผม ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ